ผมจะช่วยแม่ทำกับข้าว
<laughs> ขอบคุณครับ เจค ไปตลาดมาได้อะไรบ้างครับ
เนื้อหมู
เนื้อหมู
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
กะเพรา
กะเพรา
ไข่ไก่
ไข่ไก่
มะม่วง
มะม่วง Well done.
ไข่
กะทิ
กะทิ
แตงกวา
แตงกวา Pumpkin.
Yeah.
And banana.
Banana, well done. Well done. เจค วันนี้เราไปไหนครับ
Food shopping.
Pardon?
Food shopping.
Go food shopping. In where?
Cyprus.
ถึงร้านค้าแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ก่อนที่เฮาจะเข้าไป เฮาก็ต้องเตรียมเอกสารก่อนเนาะ เฮาต้องโชว์ Safe Pass นะจ๊ะ ว่าเฮาได้ฉีดวัคซีนครบสามเข็ม เขาจั่งจะให้เฮาเข้าไปในตัวอาคารค่ะ ซื้อของ หน้ากากต้องใส่อยู่ตลอดอะจ้ะ แต่แม่ใหญ่อยู่ข้างๆ หลัง ลาวคือบ่ใส่ก็บ่รู้คือกัน แต่เฮาก็ต้องใส่เนาะ เฮาเป็นนักท่องเที่ยวจ้ะ ค่ะ ไปย่างเบิ่งว่าในห้างนี่เพิ่นมีหยังขายแหน่เนาะ ตามมาเลยจ้ะ อยากกินแกงเขียวหวานกุ้งเนาะจ้ะ ก็เลยมาเลาะเบิ่งอาหารทะเล มาเบิ่งกุ้งว่าราคาเพิ่นแพงบ่ กะมุมนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ใบกะเพรา บักหุ่งก็มี เพื่ออยากกินตำบักหุ่งก็จะได้มาหาบักหุ่งอยู่นี่ล่ะไปตำ ผลไม้ก็หลายอย่างจ้ะ บักขามหวานบ้านเฮาก็มี ได้ข้าวสารอยู่นี่ล่ะจ้ะ ก็ลูกบักอึน้อย กับผักนานาชนิดนะจ๊ะ ก็จะอยู่มุมนี้ ผักเพิ่นหลายอยู่จ้ะ ขิงก็มี ผักชีลาว ไผอยากกินอ่อมเนาะ ใบสะระแหน่ มีมังคุดพร้อม สละ แล้วก็มุมนี้ก็ซอสจ้ะ ซอสของไทยเฮาก็มีค่ะ มีพวกพริกแกงอยู่นี่ก็มี ชูรสก็มี น้ำปลาก็มี เบิ่งซอสบ้านเฮาหลายคักจ้ะ เจค ไปตลาดมาได้อะไรบ้างครับ
เนื้อหมู
เนื้อหมู
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
กะเพรา
กะเพรา
ไข่ไก่
ไข่ไก่
มะม่วง
มะม่วง Well done. กะทิ
กะทิ
แตงกวา
แตงกวา Pumpkin.
Yeah.
And banana.
Banana, well done.
ผมจะช่วยแม่ทำกับข้าว
<laughs> ขอบคุณครับ
Our menu for today. First thing, wash the vegetables to prepare for cooking. Blending the green chili paste with coconut milk. Adding the pumpkin into the mixture. If you want more flavor, add sugar or salt for better taste. When the vegetables are nearly ready, put shrimp and basil in.
The coconut milk and shrimp is finished.
Okay.
In addition, fry the pork with the garlic. Is that the blood?
No. That from pork.
Our dinner is almost finished. My mum will show you how to cook the rice.
ข้าวเม็ดสวยค่ะ สุกแล้ว
Our dinner is now finished. Thank you for watching. See you again soon and don't forget to like and subscribe.